และวันนี้นะครับผมก็จะไปล้างแอร์กับพ่อผมนะครับ เขาคือช่างแอร์ในตำนาน
Wow.
ไปกันเลยถึงแล้วนะครับก็มาสำรวจพื้นที่การทำงานของเรานะครับ นี่คือบ้านลูกค้าสวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นแอร์ครับที่ต้องการให้ชำระล้างโดยด่วนนะครับเพราะว่าเลอะมากเลย ผมก็จะทำการถอดน็อตอย่างเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ไงขึ้นนะครับ ไงออกมานะครับ เพื่อเราจะได้ชำระล้างภายในซอกหลืบข้างในได้นะครับ เราจะทำความสะอาดเครื่องข้างในนะครับให้อย่างเกลี้ยงหมดจดรอดเลยทีเดียวเฮ้ยพักหายใจแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบรรยายใหม่อีกรอบ และแล้วก็ถึงขั้นตอนการต่ออุปกรณ์เครื่องมือนะครับ ในการชำระล้างกันเลยทีเดียว ผมก็ได้มาลองเครื่องฉีดน้ำอันแรงสูงนี้นะครับ เพื่อจะทำการฉีดเข้าไปในแอร์คอยล์ร้อนนะครับ ให้มันทั่วถึงกันเลยทีเดียว ขี้ฝุ่นก็หลุดลุ่ยออกไปจนหมดแล้วก็สะอาดหมดจดนะครับ
Wow.
ที่จริงใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมตัดต่อ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของแอร์ภายในนะครับเรียกว่าคอยล์เย็น เราก็แกะคอยล์เย็น แล้วก็พ่อผมก็ทำการฉีดล้างข้างในอย่างสะอาดหมดจด แล้วผมก็ย้ายเครื่องมือมาที่แอร์ตัวที่ 3 นะครับ ในการชำระล้างครั้งต่อไปนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ ส่งงานให้กับลูกค้านะครับ นี่คือความสะอาดหลังจากได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขี้ฝุ่นขี้ไคลหายหมดเลย แล้วก็นี่คือผมเอง โอ้โหหล่อล้ำจริงๆเลย นี่คือสภาพใหม่กับสภาพเก่านะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ลูกค้าถูกใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ว่าจะไปตรวจเช็คนะครับ ว่าคอยล์เย็นทำงานอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ทุกเครื่องเลยนะครับ 3 เครื่องนะครับนี่เครื่องที่ 1 เครื่องที่ 2 แล้วก็เครื่องที่ 3 สรุปแล้วก็คือทำงานดีมากนะครับ แล้วก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ